ตอนที่ 83 ศัตรูหัวใจลงมือ เจ้าชอบผู้หญิงคนนี้หรอกหรือ นางมีดีอะไรกัน เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของหญิงสาวดังขึ้นเรื่อยๆ ซูหวานหวานเปิดประตูห้องอาหารมาก็พบกับสตรีสวมเสื้อคลุมขนนกสีชมพูดั่งลูกท้อ มีปิ่นหยกแกะสลักอยู่บนศีรษะนางสวมใส่ตุ้มหูไข่มุกสีขาวบริสุทธิ์จากทะเลจีนใต้ มือเรียวยาวของนางกำลังถือภาพวาดหนึ่งเอาไว้ ฉีเฉิงเฟิงหยิบภาพวาดขึ้นมาพยักหน้าแล้วกล่าวใช่สุหวานหวานเพิ่งสังเกตเห็นว่าหญิงสาวในภาพวาดที่กำลังส่งยิ้มสวยนั่นคือตัวนางเอง ฉีเฉิงเฟิงวาดภาพนางตั้งแต่เมื่อใดกัน สุหวานหวานรู้สึกประหลาดใจมากและมีความสุขในเวลาเดียวกัน หญิงสาวคนนั้นเหลือบมองซูหวานหวานและจ้องมองนางอยู่อย่างนั้น พร้อมกับกล่าวว่าเจ้าทำให้ข้าต้องอดทนรอคนสติไม่ดี แต่ทว่าไม่เป็นไรความรักของพวกเจ้าทั้งสองคนพวกเจ้าตั้งใจสร้างมันขึ้นมาทำให้ข้ารู้สึกว่าตนเองเหมือนดอกไม้ที่ร่วงหล่นแห้งตายด้วยความตั้งใจ ข้าขอโทษฉีเฉิงเฟิงขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วดึงซูหวานหวานมานั่งข้างตนเอง ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งว่าแม่นางสือเจ้าไม่ต้องพูดอะไรออกมาแล้ววะ ต่อไปเจ้าอย่าได้รอข้าอีกเลยโปรดทำเหมือนกับว่าหลี่หยวนเอ้อผู้นั้นได้ตายไปแล้วเสียเถอะหลี่หยวนเอ้อคือผู้ใด ซูหวานหวานจ้องมองฉีเฉิงเฟิงเขาบีบข้อมือของนางเอาไว้เพื่อที่จะส่งสัญญาณให้ซูหวานหวานรู้เป็นในว่านั่นคือนามของเขา ทว่าก็ไม่ได้ทำอะไรมากกลับเป็นหญิงสาวที่นั่งตรงข้ามมีน้ำตาคลอไหลออกมาแทน ตกลงมันคงไม่มีหนทางเปลี่ยนแล้วสินะข้ายอมแพ้แล้วก็ได้ หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ยกมือขึ้นถอดสร้อยข้อมือหยกกลมออกแล้วกล่าวว่าภรรยาของหลี่หยวนเอ้อข้าขอให้เจ้าทั้งสองคนครองรักกันตลอดไป ขอให้พวกเจ้าทั้งสองครองคู่กันจนะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะเหตุใดนางถึงยอมแพ้ง่ายดายเช่นนี้ทั้งที่ตัวเองมาไกลถึงเพียงนี้แล้วแท้ๆซูหวานหวานรับรู้ถึงความเศร้าและความเกลียดชังในดวงตาของนางจึงเอ่ยปฏิเสธไม่จำเป็นเจ้าเพียงอวยพรให้พวกเราทั้งสองก็พอแล้ว สำหรับสร้อยข้อมือเส้นนี้มีมูลค่าสูงเกินกว่าที่สาวบ้านนอกเช่นข้าจะจำเป็นเจ้านำมันคืนไปเถอะสาวใช้ของเหยียนเอ้อที่ติดตามมาด้วยพูดออกมาด้วยความโกรธหากเจ้ารู้ว่าตัวเองเป็นแค่สาวบ้านนอกเหตุใดเจ้าจะต้องมาทำให้คุณชายหุบปากเดี๋ยวนี้ชายที่อยู่ด้านข้างจ้องไปยังเหยียนเอ้อ แล้วคิดในใจสาวใช้คนนี้ช่างปากมากนักเกือบจะเผยตัวตนของชีเฉิงเฟิงแล้วชีเฉิงเฟิงมองซูหวานหวานก่อนจะทำความเคารพคนทั้งสองและออกมาจากนั้นเขาก็ได้พาซูหวานหวานเดินลงไปที่ชั้นล่างเอ่ยถามอย่างออกมาอย่างครุ่นคิดว่าเจ้าอยากกินอะไรข้าจะพาเจ้าไปเอง ฉีเฉิงเฟิงอย่ามาเฉยเสียดีกว่าเจ้าเป็นอะไรกับสตรีผู้นั้นกันแน่ไม่ใช่ว่าเจ้าเป็นคู่มั่นคู่หมายตั้งแต่เด็กหรอกนะซูหวานหวานเอ่ยด้าวายอน้ำเสียงโกรธจัดนางหยิกไปที่เอวของฉีเฉิงเฟิงทำให้เขาส่งเสียงร้องอู้อี้ออกมาพร้อมกับคิดภายในใจว่ามันคงถึงเวลาที่เขาจะบอกความลับของตนเองเสียแล้ว ใช่ฉีเฉิงเฟิงพยักหน้าหัวใจของซูหวานหวานก็กระวนกระวายขึ้นมาหลังจากที่ได้ยินฉีเฉิงตอบรับมาเช่นนี้มันก็มีแนวโน้มว่าเขาอาจจะมีเรื่องโกหกนางอีกฉีเฉิงเฟิงพูดออกมาอีกครั้งว่าจริงๆแล้วข้าไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีพ่อหรือแม่หรอกครอบครัวของข้าเป็นตระกูลใหญ่มากถือว่าเก่าแก่มากทีเดียว แต่ไม่ว่าจะยังไงข้าก็มีเรื่องที่ข้ายากจะหลีกหนีข้าอยากจะมีความสุขและใช้ชีวิตที่เรียบง่ายข้าหนีออกจากบ้านมาตอนที่พวกเขากำลังจะจัดงานแต่งงานให้กับข้าดังนั้นสตรีผู้นั้นก็คือผู้หญิงที่เจ้าหนีงานแต่งงานมาเหรอสุหวานหวานเลิกคิ้วถามจู่ๆนางก็เปลี่ยนบทสนทนาโดยการถามว่าในเมื่อเจ้าไม่อยากกลับไปแล้ว งั้นเจ้าก็ไม่ต้องบอกเรื่องนี้กับที่บ้านแล้วเจ้าก็คงจะต้องแต่งงานเข้าบ้านข้าแล้วสินะแต่งเข้าเขานะหรือแต่ไม่ว่าอย่างไรในเมื่อเขาก็ไม่อยากกลับไปแล้วและตัวตนนี้ของเขาก็ไม่มีอยู่จริงมันทำให้เขารู้สึกสบายใจฉีเฉิงเฟิงพยักหน้ามองไปที่ซูหวานหวานพลันใดนั้นก็ยิ้มและพูดออกมาอย่างสดชื่นว่างั้นก็ฟังภรรยาแล้วกันภรรยาพูดอะไรก็คงตามนั้นใครคือภรรยาของเจ้า ซูหวานหวานกระทืบเท้าของฉีเฉิงเฟิงแล้วพาฉีเฉิงเฟิงไปหาที่นั่งกินอาหารต่อส่วนอีกทางด้านหนึ่งหญิงสาวในห้องอาหารก็กัดฟันพูดออกมาอย่างขมขื่นมองไปยังชายที่อยู่ข้างหน้าแล้วพูดว่าท่านพี่ข้าอุตส่าห์มาตามเขาถึงที่แต่เขายังไม่ชายตาแลข้าเลยข้าไม่เชื่อว่าเขาจะยอมทิ้งทุกอย่างไปเพื่อสาวบ้านนอกนั่น ท่านต้องทำเพื่อข้านะช่วยข้าจัดการกับนางผู้นั้นก่อนที่พวกเราจะกลับไปที่เมืองหลวงชายคนนั้นครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งดวงตาสีเข้มของเขาก็พลันเปลี่ยนสีพร้อมกับปิดบังความเกลียดชังที่แข็งแกร่งภายใต้ใบหน้าที่ยังคงสงบนิ่งและอ่อนโยนตกลงชายคนนั้นเดินไปที่หน้าต่างของห้องอาหาร มองลงไปที่ซูหวานหวานดวงตาของเขาเต็มไปแววตาที่อยากจะฆ่าซูหวานหวานทางด้านซูหวานหวานและฉีเฉิงเฟิงที่เพิ่งจะจัดการอาหารมื้อตรงหน้าเสร็จและพูดคุยว่าจะกลับไปที่หมู่บ้านฮวงเหล่าก็ได้ไล่ตามพวกเขามาถึงร้านอาหารพร้อมกับตำราโบราณสีเหลืองในมือเขาส่งมันให้กับซูหวานหวาน ซึ่งฉีเฉิงเฟิงกำลังเอื้อมมือจะออกไปรับเอาไว้แทนแต่ซูหวานหวานก็รู้ทันทีเมื่อเห็นหนังสือโบราณเช่นนี้จึงแสแสร้งทำเป็นยิ้มและถามออกมาโง่เขลาท่านอาจารย์เกิดอะไรขึ้นเจ้ากะเหอะเจ้าออกมาทำอะไรข้างนอกเป็นเวลานานสองนานกันคนพวกนั้นที่อยู่ในบ้านของข้าถูกจับไปหมดแล้วตอนนี้ข้าอยู่บ้านคนเดียว เจ้าควรมาอยู่เป็นเพื่อนข้าตำราทั้งหมด10 เล่มวันนี้เจ้าจะต้องท่องจำให้ได้1 เล่มหากท่องจำไม่ได้พรุ่งนี้ข้าจะเพิ่มเป็น2 เล่มให้เจ้าจำห่วงเหล่าลูกคราวของตนเองแล้วชี้ไปที่ร้านอาหารไปซื้อของอร่อยให้อาจารย์แล้วกลับบ้านไปกับข้าเสียเหตุใดนางต้องมาเป็นลูกศิษย์หมอผู้นี้ด้วย ซูหวานหวานเหลือบมองฉีเฉิงเฟิงอย่างเขินอายแล้วพูดออกมาว่างั้นวันนี้เจ้ากลับไปก่อนเถอะอีกไม่กี่วันข้างหน้าข้าจะตามกลับไปที่หมู่บ้านตกลงงั้นข้าจะกลับไปเตรียมตัวก่อนฉีเฉิงเฟิงพยักหน้าเตรียมตัวอะไรซูหวานหวานถามออกมาอย่างมึนงงเตรียมตัวสู่ขอเจ้าอย่างไรเล่า ฉีเฉิงเฟิงพูดออกมาพลันใดใบหน้าของซูหวานหวานก็ขึ้นสีแดงระเรื่อฮวงเหล่าที่ยืนอยู่ด้านข้างกระทืบเท้าด้วยความโกรธพร้อมกับหยิบตำราโบราณที่อยู่ในอ้อมแขนของฉีเฉิงเฟิงกลับมาไป ไป ไปเลยนะพ่อหนุ่มเจ้ากล้าแสดงความรักต่อหน้าข้าได้อย่างไรกัน คิดจะมารังแกข้าทางอ้อมอย่างนั้นหรือซูหวานหวานยิ้มออกมาและบอกกล่าวให้ฉีเฉิงเฟิงกลับไปจากนั้นนางก็ได้เดินไปที่ร้านอาหารเจวิยะเช่อเพื่อสั่งอาหารฮวงเหล่าก็เดินตามมาข้างๆนางแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหมือนลูกศิษย์ของซูหวานหวานมากกว่าจึงถามขึ้นมาว่าสาวน้อยอาหารล่ะ ข้าสั่งให้พวกเขาทำแล้วเดี๋ยวพวกเขาจะไปส่งถึงที่เลยเจ้าค่ะอะไรนะฮวงเหล่าถึงกับกระทืบเท้าด้วยความตกใจพวกเขาจะคิดเงินเพิ่มเป็น2ตำลึงงอเชียวนะถ้าให้ไปส่งอาหารไม่ต้องเสียเงินเพิ่มสักเหรียญหรอกเจ้ากะอีกทั้งจะไม่คิดค่าอาหารด้วยซ้ำซูหวานหวานยิ้มออกมาและเหลือบมองฮวงเหล่า ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่านางเป็นคนที่ใจกว้างมากกับคนที่จูจี้จุกจิกเช่นเขาเหตุใดถึงไม่คิดเงินฮวงเหล่าเหลือบมองซูหวานหวานแล้วสงสัยเจ้าคงไม่ใช่ข้าเป็นเจ้าของครึ่งหนึ่งในร้านอาหารเจวิยะเช่อนี้เจ้ากะซูหวานหวานยิ้มออกมาฮวงเหล่าตกใจอย่างมากซึ่งไม่กี่วันต่อมา ซูหวานหวานก็รู้สึกเสียใจที่บอกเรื่องนี้ให้กับฮวงเหล่าได้รู้เพราะเมื่อฮวงเหล่ารู้ถึงตัวตนของนางเขาก็ไม่เคยก่อไฟบนเตาหรือทำอาหารกินเองอีกเลยเขาเอาแต่สั่งอาหารจากร้านเจวิยะเช่อแล้วก็ไม่จ่ายเงินสักแดงเดียว